อ่าสวัสดีครับ Superbadboy on Tour วันนี้เรามาเที่ยวเชียงใหม่ เนื่องวันหยุดวันวิสาขบูชาครับ ซึ่งเป็นวันตรงกับวันเกิดวันที่สิบพอดี วันนี้มาเที่ยวบ้านสวนกาแฟนะครับ ดูบ้านสวนกาแฟ จะมาทางวัดดอย วัดดอยอะไร วัดดอยตรงเส้น เส้นไหนวะจำไม่ได้ อันนี้มาดูนะครับ อันนี้เป็นร้านนะครับ บ้านสวนกาแฟรถค่อนข้างจะเยอะ ใครสนใจมาเที่ยวได้นะครับ มันจะมาทางเส้นพืชสวนโลกนะครับ ก่อนขึ้นวัด วัดดอยอะไรผมจำไม่ได้ ตรงก่อนทางขึ้นขวามือ ดูรถดูวิวนะครับ ก็จะติดเขา มีนวดด้วยครับ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูสถานที่รอบๆคนค่อนข้างเยอะ เนื่องจากเป็นวันหยุด นี่มากับทีมงานครับ มาก่อนหน้านี้ อันนี้สายแข็ง เอาเหรอ
โอเคครับ โอเค
เดี๋ยวนั่งเลย เดี๋ยวไปนั่งด้วย
ครับ
อันนี้น้องต่อครับ
สวัสดีครับ
สายแข็ง
นี่มันชุมชนสายแข็งเว้ยใครอ่อนอ่อนแอก็ให้ไป
<laughs> อันนี้ทำเลครับ คนจะเยอะใช้ได้
โอเคนะร้านเนี้ยใช้ได้
โอเคใช้ได้
แต่น้ำไม่ไหลนะครับ
น้ำไม่มีแล้ว เมื่อก่อนมีน้ำอยู่
อืม นี่น้องต่อสั่งอะไรครับเนี่ย
โกโก้ครับ
โลโก้ครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โปรโมทนะครับบ้านสวน
ใช้ได้ บ้านสวนคาเฟ่
กาแฟตะกี้จะขึ้นไปทำอะไรครับ วัดที่ไหน
ไม่ได้ไปเลย
วัดอะไรครับผมจำเออวัดดอยคำนะผมจำไม่ได้ขึ้นวัดดอยคำเส้นนี้ตรงก่อนขึ้นทางขวามือ
ดอยคำครับดอยคำ
อ่าทักทายน้องเสือนะครับ น้องเสือ สวัสดีครับ
สวัสดี
แล้วหิวแล้วกินข้าวหิวข้าวแล้ว
กินก่อนเลย
เหรอ กินไปเมื่อสี่โมง
ก็กินตอน
เดินเดินอ้อมมาแล้วไปเจอข้าวจานละเก้าสิบห้าบาทที่ร้านอะไรวะข้าวไข่เจียว
โอ้นี่กินไหนต่อก๋วยเตี๋ยว
อ่า
เช้าเลย ไม่ไหวแย่ละ
มีนวดได้ เดี๋ยว เดินอ้อมดู ไม่มีน้ำไม่มีน้ำแล้วสั่งอะไรเมนูอะไรผมมีข้าวไหม
ข้าว
ผมข้าวข้าวเนี่ยข้าวสุดหรือข้าวจานเดียว
จานเดียว มันไม่มีให้เลือก
ข้าวจานเดียวมันไม่มีให้เลือกเยอะ
มีข้าวผัดไหม
มี
ผมว่าข้าวผัดก็
สั่ง
ข้าวผัดหมูเหรอ
เอาข้าวผัดหมูอะ
เออว่าเดี๋ยวมันปะ
มีข้าวผัดหมูแล้วหรือไม่ก็ อันนี้ไหมแต่ฉันกินอันนี้
อืมดูเมนู เออน่ากินนะ
ข้าวผัดหมูก็ได้นะ
นี่น่ากินเนาะเช้านี้มา
เออ เอานี่ดีกว่า
เอี่ย
กระเทียมข้าวผัดกระเทียม
เออข้าวผัดกระเทียมมันเนี่ยสั่งละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเพิ่มได้
สั่งแล้วเดี๋ยวให้มันเอามา
อ๋อ
ก็เมื่อกี้เรา
แล้วเสือกินอะไร
ไปกินข้าวผัดหมูอะ
ข้าวผัดหมู
หวัดดี
สรุปแล้วนี่นะเด็กเธอ
เออ
ว่าแล้วมันต้องมา
ดีจังหวะพอดีเลย
เออ
เออ
มันต้องมานี่แหละ
เออ
แสดงว่ารู้
มากับหนุ่ม
ทำ
ที่ดีนะ
เชียงใหม่
อะไรอ่ะ
เนี่ยฮะ
ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวลงคลิปให้
รู้ที่เหรอ
โอ๊ย
เออ <laughs> เนี่ยอายเนี่ย
วันนี้ไม่สวยวันนี้ยังไม่สวยเลย
เออ
รีบตั้งแต่เช้ายัง
เออ ไม่สวยได้ไง พี่ไทยขนาดแต่งชุดไม่ได้ดูรอแล้ว เดี๋ยวขอเดินชมแป๊บนึง คนค่อนข้างจะเยอะ
ไปไหนไปด้วย
ไปเหรอ เดินดูอ้อมๆ อันนี้เป็น
เดี๋ยวก่อนทรายติดเท้า
ซุ้ม อันนี้ซุ้มกาแฟ นี่กาแฟ เดี๋ยวให้เสือเป็น ไกด์นำเที่ยว อ่ะ อันนี้ค่าถ่ายถ่ายรูปเหรอ เสือขึ้นถ่ายรูปเหรอลองขึ้นดิ
ยัง ขอจับหน่อยดิ
ทำเลย เสือจะถ่ายอ่ะ
ที่นี่คือบ้านเสือ
อ่า ถือดีๆ
นี่ที่
เออจับไปดี อันนี้ที่นี่ไง
ที่นี่คือบ้านสวนกาแฟ
เออ อันนี้รูปแล้วครับ เอาเดี๋ยวถ่าย
หมี
ถ่ายด้วย
รูปหมี
โอ้คนเยอะเดี๋ยวเดินดู ดูกล้องก่อนดิ ดูนะ เออ ถ่ายดีๆเนี่ย เออ
อันนี้ที่เขาทำกาแฟทำอะไรก็ได้
ไป โอเคทานกาแฟ อันนี้เป็นกับมะม่วง ขายดีๆดิ เออ อันนี้ขายมะม่วง
มะม่วงนะครับ
อันนี้อะไรนะอันนี้เสืออะไร อันนี้เป็นชา
ชาเย็น
อูหลงเออ ตัวเองก็ดูด้วย โอ้ ถ่ายไม่ดี เออ เออ ดูด้วย เออ ถ่ายมุมเลย อันนี้ห้องน้ำ
นี่คือห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำนะครับห้องน้ำสวนกาแฟ
ห้องน้ำค่อนข้างสะอาด
สะอาด
เฮ้ย มีนี่ด้วย เสือขึ้นไหม
นี่คือสองเล่นสไลเดอร์
เออ เสือดู อ่า เดี๋ยวให้เสือขึ้นไปดูครับ ให้เสือเล่นขึ้นไปดู <laughs> เอาแล้วครับ ถ่ายวิดีโอ อ๋อ นี่สไลเดอร์ อ๋อ เสือขึ้นไป เออ เดี๋ยวให้เสือขึ้นโชว์ให้ดูครับ มีสไลเดอร์สำหรับเด็กๆด้วย จ๊ะเอ๋ สาวสวย อ่า
ถอยหลังถอยหลัง ไม่เอาห้ามถอยหลัง
เดี๋ยวเสือครับ มีสไลเดอร์
โอ้ย
โอมหนีเพื่อนสิ ลิ้นเดี๋ยวชนน้องหล่นนะโอม
อ้าวใครลงก่อนเลยเอาละครับน้องเสือจะลงครับ
ดูมันดูมัน
ไอ้
ห้าม
ไปเดี๋ยวน้องอ่ะ
ไป
<laughs>
ลงเลยลูกลิน
เอาลงเลย เอาจะลงแล้ว
อลินลงได้เปล่า
<laughs> เอาลงแล้ว
อ่ะลงมาเร็วลูกลงมาเร็ว
เสียวเสียวตูดอย่างเดียวนะ
ลงมาเร็วโอม
พี่โอมรีบๆลงมาครับเร็วๆ
โอ้ ระวังนะระวังน้องนะเสือ สายดื้อด้วยนะไปะ พอละ ไอ้เหนื่อยอ่ะ ระวังนะ นี่น้องเสือครับ เป็นไกด์นำเที่ยว หนุ่มเชียงใหม่
อีไง
นี่สไลเดอร์โหยเหงื่อออกละ
ปีนป่าย
จ้าอีกเหรอ น้องเสือนำเที่ยวครับนี่น้องอะไรเอ่ยน่ารักครับ เออ
ไม่จูงน้องไม่จับน้องครับพี่โอมลงเร็วแล้วน้องลงช้าครับ
เออ นี่ โอ้ พาครอบครัวเที่ยวได้น่ารักไป เดี๋ยวเราไปดูอ้อม
จับบ้างดิ
เดี๋ยวอันนี้อะไร
ต้นไม้มะพร้าว
ต้นมะพร้าวอันนี้ระเบียงนวล บ้านสวน
ระเบียง บ้านสวน
อ่าเดี๋ยวจับดีๆอ๋อ
นี่คือกาแฟ
เออเสือมาดูด้วยโอ้ยมีบันไดขึ้นด้วยเสือ ดูบันไดไล่ๆขึ้นไปดิ เออดูกล้องไล่ขึ้นนะ
ข้างบนนั้นคือกาแฟนะครับ
ยกขึ้น เออ
เฮ้ยเหมือนฝนตกเลย
เออ อ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเราจะวนเออ
นี่คือที่จอดรถ
เดี๋ยวจะวนไปกับ อันนี้เป็นร้านอะไรฝั่งนี้
อันนี้คือโซลาวนะครับ
เออโซลาใช่ไหม
โซลาวทะลุไปเลย
เออ
ทีประตูออกเลย
<laughs> จะหมดยัง
อย่างมีเยอะ
อันนี้จะเป็นอะไร ต้นกาแฟ
อันนี้คือต้นกาแฟต้นกาแฟ
ต้นกาแฟใช่ไหมเออ
เด็ดกินได้เลย
กินได้เลยเหรอไม่ต้องไปคั่ว
ได้ ไปคั่วกับอะไรก็ได้
เหรอ เอาระวังล้ม
ตอนนี้กลับเหมือนเดิมนะครับ น้ำแห้งมากเลย อะไรนะครับ
<laughs> โอ้โหอันนี้น้องเสือครับคนถ่ายให้
โอ้ย ตายติดเท้า
มาดูรอบๆหนึ่งรอบ
ค้กไง
ไปแล้วนะ
เอ่ออันนี้เค้กครับเค้กอร่อยโอ้นี่จะ Happy Birthday ไม่มีเทียน
Happy birthday
อืมขอบคุณครับ แม่เขาเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะขาวใสแล้วนะ
บ้าหรือเปล่าไม่ได้แต่งหน้าเลยวันนี้
เฮ้ยจริง เฮ้ยจริงๆ
โอ้ยวันนี้รีบ
อันนี้เอาอันนี้อะไรนะทุกคลิปเขาจะมีนางเอกคลิปเนี้ยคนนี้นางเอกคลิปแทน
ไม่วันนี้ยังไม่สวยเลยวันนี้ผมก็ไม่ได้สารีบแต่เช้าค่ะ
ขอบครับ สรุปไปนอนจอมทองฮะ
จะไปบ้านห้องหรือจอมทองกันหน่อย
จอมทองดิ จอมทองมันค่อยลงมาบ้านห้องนะ
อ๋อจะเอาอย่างนั้นใช่ไหม
อืมง่ายกว่า อ่ะเดี๋ยวเดินดูอีกสักหนึ่งรอบ ก่อนจะปิดคลิป นี่ นี่พระเอกในคลิป
หมุน เอ้ยจบ
เด็ก
나 조종할 수 있어. 봐봐 이거.
ๆนี่สาวจีนนะครับ
어, 봐봐. 우와, 나 조종할 수 있어 이렇게. 바이바이.
บ๊ายบายนี่จะมีกับข้าวมะกอกทรงเครื่อง มะม่วงน้ำหวานนะครับ กับข้าว <laughs> อ่าเดี๋ยวขออนุญาต ปิดทริป รอบนี้นะครับขออนุญาต กินข้าว
กินข้าวนะครับ
เดี๋ยวดูเมนูกันครับเมนูน่าทานมาก ผัดไทย
ผัดไทย พักสักครู่
โอ้โหไก่ไก่ไก่
พักสักครู่เบรกทานข้าวก่อน
ไม่ได้เพื่อนได้เพื่อนเล่นเนอะ
เดี๋ยว ของอันนั้นยังไม่มาเลย
เอาเสือกินข้าว
มันต้องมีสไลเดอร์ไม้ด้วย
ครับ บอก
อ้าว ว้าว
ของยังสั่งมายังไม่หมดเลย
ว้าวว้าวว้าว
เอาทิชชู่เช็ดหน่อย
ลุงบอกกินข้าวแล้ว
อ่า เดี๋ยวเรากินข้าวครับ
สั่งสั่งให้แล้ว เดี๋ยวรอแป๊บ
เลย
หมดแรงแล้วเหรอ
พักสักครู่นะครับ
ครับครับโอเคครับ อ้าวเดี๋ยวหา อันนี้คือ
อันนี้คือไอติมโบราณ
ไอซ์ไอศครีม อะไรครับ เอาจับไปเลย เดี๋ยวให้แม่ชิมเลยอร่อยไหม
ชิมเลยนะครับ
อ่าถ่ายแล้ว ถ่ายจังหวะนั้นด้วยเนี่ยเออ พูดด้วยดิ
เสียข้อต่อปักไว้
เออ
อร่อยไหมครับ
เออ
ลองไหม
อร่อยไหมครับ
ไม่ใช่อะไรไหม
Head good.
Good
พอละดูพายลูกบอล
คนกำลังกินอะไรกินผักอย่างเดียวนะครับ
ผักกันเดียว ผักไทยหรือเปล่า
ไอติมโบราณ
อันนี้ไอนี่ไอศครีมนะครับ
โอ้เหลือแค่นั้นนะไอศครีมอ่ะ
อันนี้คนซัดหมดแล้วนะครับ
ซัดหมดแล้ว เสือซัดอ่ะ
ข้าวเหลือกระตินเดียว
อ๋ออร่อยครับอร่อยกินหมดเลย
อร่อยมากเลยนะครับ
ครับ
เมนูอะไรวะ
ฮะ
เอาไหมคะ
เมนูอะไรนะ หมูทอด หมูทอดข้าวเปล่า
ทอดกระเทียมนะครับ
หมูทอดกระเทียม
น้ำแห้งแล้ง นุ่งคือป่านะครับ คือป่า ฮะ อร่อยไหมครับอร่อยมากเลย
กินไหมคะ กินไหมครบทำกินไหม
อืมเขาอยากอย่างนั้นดิ คนท่องเที่ยวไปอีกแล้วนะ ป่าไปกันอีก
ไปลงบอหมดไปเลยอะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
เอาไว้ไปถ่ายที่อื่นห้อง
ปิดเลยปิด
ไว้เอาอะไร
บายบายนะ
อ่าอันนี้
ไหน
สั่ง
นี่
น้ำอัญชันนะครับ
ไปก่อนนะ
รสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมชิม
อร่อย
เสือลองชิมดิ เป็นไงครับอร่อยไหมครับเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยอร่อย อร่อย หวานสดชื่น
หวาน เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
อ่าไม่เปรี้ยวครับเพราะไม่ได้ใส่มะนาว
ถ้าใส่มะนาวมันจะเปรี้ยว
อ๋อ
โอ้ตก
นี่ไอศครีม
เฮ้ยอย่าหยิบ
อืม
อร่อยเหรอ
อร่อยมากเลยตกพื้นอ่ะ
พลาดแล้วครับแม่บอกช้า
อืม
อ่า หมดแล้วเนาะเมนู
เอาอีกไหม สั่งอะไรอีกไหม
น้ำมันชัน
น้ำมันชันลูกหมีข้างล่าง
อืม เป็นอย่างนี้ครับ โอเค
เออ <laughs> ฟันขาว
พันขาว
เออ
นี่พระเอกในคลิป รู้สึกว่า จะอิ่มแล้วครับ
ยิ้มหล่อๆนะคะ
จะอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับเป็นควายแล้ว
อ๋อ เอา เอาเป็นควาครับตอนนี้เราก็ จะเดินโอเคครับทางกลับแล้วนะครับ สวัสดีบ้านสวนกาแฟนะครับ เดินทางกลับแล้ว ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับ ปิดทริปรอบนี้นะครับสวัสดีครับ